ว่ากันว่าในนี้มันต้องมีน้ำเยอะแน่เลย
ทำไรอะ
เอา กูพยายามมาทั้งชีวิต มึงทำเชี่ยอะไรของมึ
Lemon, lemon, lemon.
ง
Lemon, lemon, lemon.
น้ำน้ำน้ำ แม่งไม่มีสักหยดเลยน้ำหิวน้ำ
มันคือแหงมันคือแรงแทวะ
เอาไงดีวะ เอาวะ
ฝนฟ้าย่ำใดมาสิตกแม่วะ
ขอสักหน่อยแล้วกัน
บักใดยิ่งกู หมาสีแม่มึงเอ้ยมึงจะไม่ยิงกูหาพวง
Lemon, lemon, lemon.
กู
Lemon, lemon, lemon.
คนเลยพี่น้ำมันอยู่ข้างล่างนี่เอง
ไอ้เฟสแฟ่
เอาจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
มันก๊อกน้ำ
โอ้โห
ฟันว่าหัวท้องเหลือง
สวรรค์ประทานอ่ะปะ
สบายแล้วกูหายเมื่อยไปเยอะ
ฮะเสียงเลยพี่
ช่างหัวมันเถอะ
Lemon, lemon,
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะขุดเร็ว
นั่นสินะ
lemon, lemon, lemon.
อยากกินมั่งอ่ะ
แล้วชวนผมมาแต่งตัวงี้นะระวังเสือมันตอดเอานะพี่
มานี่เดี๋ยวกูโชว์เมฆไปดู
เตือนแล้วนะ น่ะอ่ะกูว่าแหละ <laughs> โอ้หัวทิ่ม
Lemon,
กูไม่น่ามากับมันเลย
lemon, lemon, lemon.
เหนื่อยเราก็เหนื่อย
น้ำสายยางน้ำน้ำอยู่ใน
เมื่อยเราก็เมื่อยเฮ้ยพี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ สายยาง
น้ำน้ำน้ำ
รู้สึกทางมันคุ้นๆแฮะ นั่นไงกูว่าแหละ
Lemon, lemon, lemon. Lemon, lemon, lemon.